ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเราไปถ่ายหนัง ที่นู่นตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็เริ่ม เข้าฉายที่ประเทศจีนแล้วนะครับแล้วก็หนังที่ทางผู้สร้างส่งมานะครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับผมเรื่องเขอปู้เขออีปูปี้เยี่ยครับ
ยังมีที่เขาติดต่อมาอีกไหมครับเห็นว่าตอนนี้เราไปแบบว่าไปอยู่ที่นั่นค่อนข้างที่จะยาวเลย
อ๋อ อ๋อใช่ครับก็ตอนนี้นะครับมีติดต่อมาอีก2เรื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนหน้านะครับก็เขาจะบินมาคุยที่นี่ครับผมในการเรื่องต่อไปครับ
เรื่องแรกเป็นไงบ้างครับกระแสตอบรับที่มัน
เรื่องแรกคือตอนแรกผมก็ตกใจเพราะว่าอย่างผมคือค่อนข้างคือไม่ใช่ค่อนข้างคือใหม่เลยกับการที่เล่นหนังเรื่องแรกนะครับแล้วก็ปรากฏว่าผลตอบรับออกมาก็คือเป็นไปในทางที่ดีเลยแล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นชาวจีนนะครับที่ให้การตอบรับผมด้วยครับก็ขอบคุณมากๆครับผม งานที่นู่นนะครับ ก็คือการทำงานจะคล้ายๆกับของไทยแต่ว่าจะค่อนข้างหนักมากและค่อนข้าง tough มากเพราะว่าเขาจะใช้เวลาทั้งหมดในการทำงานแล้วก็อย่างเช่นเราต้องตื่นตี 3ใช่ไหมครับแล้วก็เลิกกองประมาณเที่ยงคืนแล้วก็กลับไปนอนได้นอนเวลาประมาณ3ชั่วโมงได้ครับผมก็ถือว่าหนักจริงๆครับ
ตอนนี้ปรับตัวได้ยังคะ
ตอนนี้ปรับได้แล้วครับผมแต่ก็ยังแอบไปหลับตามกองบ้างนิดหน่อยครับ
จะไปตอนไหนอะครับ
ประมาณที่คุยกันไว้ประมาณมีนาคมนี้ครับ
ไปอย่างนี้คือบินไปกลับไทยเหรอครับ
บิน บินไปใช่ครับบางทีสมมติว่าถ้าเกิดคิวมันติดต่อกันแล้วก็อาจ จะขอทางช่องไปบินไปถ่ายให้เสร็จก่อนเลยประมาณ20วันได้ครับผม
แล้วละครที่ไทยอะครับยัง
ละคร
ที่ไทย
ที่ไทยตอนนี้ทางช่องกำลังเลือกบทให้อยู่ครับผมแต่ว่าก็ภายในปีนี้ครับผม
ที่นู่นเขาเรียกเราอย่างไงครับแบบมีชื่อไหมหรือว่าเป็นเรียก
อ๋อมีครับผมชื่อจีนชื่อเจิ้งซ่านเหวยครับ
แปลว่า
แปลว่าบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ด้วยคุณงามความดีครับผม
สัญญาที่ทำนี่คือเฉพาะเล่นหนังหรือว่ามีถ่าย
สัญญาที่ทำจะเป็นเฉพาะเล่นหนังครับแล้วก็เล่นเป็นเรื่องๆไปครับผมดูเป็นเรื่องๆไปครับ
อย่างนี้ภาษามันมีผลกับเราไหมเพราะว่า
อ๋อก็คือตอนแรกคือมีผลมากคือเราไปโดยที่เราไม่รู้ภาษาจีนเลยรู้แค่หนีห่าวกับเจ้เซี่ยใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยคือเขาจะมีล่ามให้ก่อนแต่ว่าคือเราเรื่องแรกเราพูดเป็นภาษาไทยก่อนฮะแล้วก็จะมีซับเหมือนกับว่าซับแล้วก็แปลให้เราแต่ว่าพอเสร็จจากเรื่องแรกเนี่ยเราต้อง เริ่ม เรียนภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นครับผม
เรียนเพิ่มมันเป็นไงบ้างครับแบบมันยากง่ายขนาดไหนเรา
คือภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากครับมันยากในเรื่องการออกเสียงด้วยในเรื่องรูปปากด้วยเพราะฉะนั้น ก็คือเรียนอย่างเช่นคือผมไปสมัครเรียนแต่ว่าถ้าช่วงไหนไม่ว่างผมก็จะดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันครับมันจะมีหมดเลยว่าให้สอนพูดสอนอะไรยังไงก็ฟังอาบน้ำก็ฟังไปกินข้าวก็ฟังไปครับ
แบบนี้เรียกว่า go inter เต็มตัวไหมครับเพราะว่าเราทำงานที่นั่นค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว
ก็ยังหรอกครับเพราะว่าผมยังแค่เริ่มต้นครับผม
แต่ว่าพอคนเห็นว่าเราไปทำงานที่นั่นบ่อยๆหลายคนบอกเออทำไมหน้าเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเมาส์กันว่าเราไป up หน้าเพื่อให้ดู go inter ขึ้นหรือเปล่า
อ๋อจริงๆไม่ได้ up ให้ go inter แต่ว่า up ให้มันดูปกติมากกว่าคือผมเพิ่งไปทำตามาครับผมฮะก็เลยอาจจะดูแปลกนิดนึงเพราะว่าทำมาแค่ประมาณนี่ก็ครบเดือนหนึ่งเดือนครึ่งได้ฮะก็คือว่าเหมือนตามันเริ่มตกไงครับผมมันเริ่มตกปุ๊บทีเนี้ยจากผมเป็นคนที่ ปกติแล้วแทบจะไม่ค่อยเห็นตาอยู่แล้วฮะถ้ามันตกไปกว่านี้เนี่ยคือมองไม่เห็นแน่ครับผม
มันเสริมโหงวเฮ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพื่อจะได้ดังๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
กลัวอันนี้ถ้าดังไม่ดังผมว่าจะขึ้นอยู่กับความสามารถมากกว่าแต่ว่าเราก็อย่างน้อยทำให้คนเห็นว่าเราแสดงออกทางแววตาได้ด้วยดีกว่าครับ
เราเคยไปทำหมอดูอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ๋อไม่ได้ถามหมอดูเลยครับผมก็พอมีคิวว่างก็ทำเลยครับผมฮะ
จะทำอะไรเพิ่มไหม
ตอนนี้เหรอครับ ไม่รู้จะทำอะไรเพิ่มแล้ว
ฮะ
จริงๆทำนี่คือเราไปเองหรือว่ามีคนแนะนำให้เราไปทำ
ก็จริงๆแล้วคือเราไปถามหมอครับเพราะว่าคือตามันเหมือนตามันตกมากแล้วว่าเราก็เวลาพอเราโดนแสงเนี่ยตาเราก็จะหลีๆๆมากขึ้นครับหมอก็บอกว่าแนะนำว่าเออลองแบบไปเข้าผ่าแล้วก็ไปเย็บกล้ามเนื้อข้างในตาให้มันดูตามันดูเปิดขึ้นครับผมแต่ถ้ามันหายเป็นปกติก็ผมก็จะนี่ก็เริ่มกลับมาเป็นตาชั้นเดียวเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นตาชั้นเดียวที่ไม่ดูตกครับ
แต่ช่วงนี้ละครเราก็เยอะนะเป็นเพราะเราทำศัลยกรรมหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ละครเราก็มีแบบเห็นหน้าจอตลอดเลยอย่างเงี้ยเรื่องติดติดกันเลยอย่างเงี้ยจบไปแล้วก็ยังมีต่ออย่างเงี้ย
ก็ คือละครหมายถึงว่า
ละครที่ไทยอะไร
อ๋อละครที่ไทย ถ่ายเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับผม
เกี่ยวกับทำศัลยกรรมไหมคะแบบว่าละครเข้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อน่าจะยังเพราะผมเพิ่งทำได้แค่เดือนครึ่งเอง <laughs> ครับผม
แฟนคลับว่าไงบ้างคะทำมาแล้ว
ก็แฟนคลับก็ไม่ได้ว่าไงครับผม <laughs> ครับ
แต่เราชอบไหมแบบว่าเราดูเปลี่ยนลุคอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมแบบ
ก็เปลี่ยนไหมแต่ว่าบอกหมอว่าคืออยากให้เป็นตี๋เหมือนเดิมแต่ว่า ไม่ให้ดูแบบเฮ้ยหน้าเปลี่ยนไปเลยมันก็จะไม่ใช่เราแค่ทำให้มาดูเออแบบตาเป็นปกติดีกว่าครับ
มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นไหมคะเหมือนแต่ก่อนติดกระจก
ใช่ครับรู้สึกผมมองโลกกว้างขึ้นเลยครับโลกสดใสมากเลยครับไม่ต้องแบบคือเมื่อก่อนเวลาผมจะมองผมต้องแบบอย่างเงี้ยต้องแบบ
เลือก
ต้องเหลือกตาแล้วคือ ต้องพยายามทำให้ตัวเองแบบเห็นลูกตาให้ได้แต่เดี๋ยวนี้บางทีมันก็ยังติดอยู่บางทีเราลืมตัวว่าเออเราไปทำมาแล้วแต่ว่าก็ยังเหลือกตาอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องแบบต้องปรับตัวเองครับ
อา